แหวยุคายุโกฮะเดนเจอร์วัดยุคายุโกวัดยุคาขมอนโอไวติงโอไวไวดีเทลมามากก่อนขมอนเนื้อโกโกดีนิสันคาไปโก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 นิสันคาไว Ô, quay nhanh sẵn You can leave the home Hmm, danger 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 the home Come on Come on the home Come mama con มาสวัสดีมามาก่อนเดี๋ยวนี่อ้าวโนโกยูโนโกสวัสดีมามานี่ค้มอนสวัสดีมามาก่อนซิดดาวสวัสดีก่อนสวัสดีโอ้ยสวัสดีโอเคแคนโกยูแคนโกโอเคยูแคนโกยูโกมา켓 what you want to buy ฮึ่ม what you want buy What you want What you want to buy Market ึเทวมะม o ขมอนเทอมะมะึโอ้นี่สันค o าขมอนรับครับนี่สันคามารับขับเร็วมานี่มามีปะป๊าคำแล้วน่ะ Đấy hey không? Yo. You why? You why Chị why you? you. Oh. in the car. Go the car. You must talk about the car. Oh. Nissan.